FC ที่น่ารักเนี่ยอยู่ทางบ้านนะครับ
มีอะไรมาให้นะครับพี่น้อง
มีอะไรมาฝากครับ FC
หนูไม่แบกก็คุณสาวจะแบกเอง
แบกเลยจ้า ลูกพี่ฝากถึงแอดมินหน่อย
อันนี้เป็นหัวอาหาร
เอกกี้ซียูสวัสดี
หัวอาหารพวกเราเหรอ
น่าจะเป็นหัวอาหารครับ
พี่วรรณภาก็มีต้นชวนชมนะ ดอกชวนชมมาฝากคนละต้นนะคะ FC พอดีพรุ่งนี้กลับบ้านเราก็จะไปปลูกที่บ้านเลยเนาะ โอ้สี่กระสอบนี่กินได้นานเลยทีเดียวพี่น้อง
ดอกแล้วนี่สวยเลย
ป้าเจ้าคือแข็งแรงแค่พ่อนี่ บ่ได้เลือก บ่ได้เลือกบ่ได้เลือก
ไปกันสิสองกัน
โอ้ยไม่น้อยนะเอายกยก
ชมผมหน่อย
นี่
โอ้ย
เอา เขาลงมาแล้ว
อันนี้ โอ้โหสวยมาก
อันนี้ดอกอะไรนะ
ถามอันนี้นะเพราะว่าพวกเรา
ชวนชม
ชวนชม
นี่
ก็จะมีคน มีเอาตัวที่มีดอกนะพี่น้องนะ เฮ้ยอันนี้มันก็กำลังเกิด
พูดเอาพูดเอา
นี่ไงดอกมันกำลังออกนี่
อันนี้คืออะไรอ่ะ
นี่ทุกท่านก็
ลายสวยค่ะ
นี่คือดอก ไม่ชม
แม่มาต่อยชอบอันไหนชอบมีดอกบ่
ใช่เพราะว่า
อันนี้
โอ้ยมีเศรษฐีพันล้านด้วย
เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลย
จองแล้วก็คือจองนะ
ไม่ให้เปลี่ยนแล้ว
เออ
ไม่เห็นเลขแล้วนี่
เชื่อเลย
เห็นเลขต่างหากโอ้โห
ไหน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 
ไปแล้ว
เป็นดอกชวนชมคุณแม่บอกว่า
เลขสอง
จะได้มี FC มาชมคลิปเยอะๆอันนี้คือมีความหมายนะท่านผู้ชม
ขอบคุณ ข้าวสารให้กับ
มีหอยด้วยนะนี่มีหอย
ขอบคุณพี่วันมากนะคะ
ครับ
คุณมาแยะแม่มาเยี่ยมแล้วก็
สื่อเลยพี่
ของมาฝากพวกเรานะทุกท่านเนาะขอบคุณมากๆนะครับ
สองนะ
ถึงจะไม่มีต้นเศรษฐีหมื่นล้านก็ไม่เป็นไรนะคะ
ชื่นชมจะได้มีคนชื่นชม เยอะๆเข้ามาชมคลิปให้ก็ยังดี
เยอะ ใช่
เอาไปได้บอก
อ้าวยึดแล้ว
เอาไม่ต่อมาวันนี้เหรอ
ค่ะพี่ขอบคุณ
มีดอกเลย
มีสองดอก
สามดอกสี่ดอก
ไม่มันมีสองต้น
ชอบสี่ดอก
เดี๋ยวค่อยแยกออก เพราะว่าเขาไม่ชอบอยู่คนเดียวเอ้ยเขาไม่ชอบอยู่สอง
มันต้องแยกออกใช่ไหม
จ้ามันต้องแยกออก
เขาไม่ยอมมีคู่ใช่ไหมพี่
ไม่เขา
เขาไม่อยากมีคู่
ไม่ใช่ ไม่ใช่ถ้ามี
อยู่คนเดียว
เขาชอบอยู่คนเดียว
ถ้ามีคู่คือมันจะ เสือตัวหนึ่งจะอยู่
เสือสองตัว
จะอยู่ในถ้ำเดียวกันไม่ได้
ดูนี่ไม่ได้อยู่บ้านเรานานจนลืมสุภาษิตไทยไปแล้ว
แล้ว
ล่าสุด
ดอกไม้บางดอกมันก็ไม่ชอบอยู่ด้วยกันเพราะว่าถ้าอยู่ด้วยกันมันจะไม่ออกดอก
มันจะหงำกัน
ใช่
มันจะหงำกัน
มันจะไม่ออกดอก
พี่อะ
ต้องแยกออก หอยอะไร
เตรียมรอย
พี่ไม่มีหอย
บ่าวในโซ่ไม่มีนะบ่าวโสดนะ
พี่ไม่มีหอย
พี่ไม่มีหอย
กูก็แล้วให้พี่เขามีหอย
ไปแล้ว
ท่านนะ
หักเหลี่ยมกันครับ
ขอบคุณข้าวหอมมะลิสองข้าวเหนียวสองเอามาให้เป็นส่วนรวม
เราก็จะนำข้าวตรงนี้ไว้หุงกินด้วยกันเวลาเราไปทำงาน
ต้อง
เพราะว่าปกติเราก็จะซื้อเนาะรอบก่อนเราก็ซื้อ
ข้าวเหนียวแล้วก็ข้าวเจ้า
ครับผมอันนี้ก็ถือว่าเราน่าจะกินได้เป็นเดือนอยู่เนาะถึงไหมถึงได้เนาะเพราะว่าเราหลายคนกินจุซะด้วย
ใช่ ดูมีแต่คนผอม
ก็เราก็ขอบคุณมากๆเนาะ
ๆขอบคุณพี่พนักงานนะครับ
สู้ๆเด้อ
ครับ
ครับ
ดูค่ะพี่
สู้เดี๋ยวพี่จ่ายค่าอาหารก่อน เดี๋ยวไปแล้วลืม เอาตังค์อยู่ไหนยืมก่อนดิ
เอา
เป็นหยังค่ะพวกหนูเรียกพี่ก็แล้วกันเนาะพี่
เนาะ
ไม่ได้ไม่ได้เพราะพี่เป็นคนสั่งแล้วเท่าไหร่นะแม่ตอง
เท่าไหร่นะพ่อ
600บอก
640
640บอกแล้วเหลือเท่าไหร่นี่
เหลือจะฝากกันนะ
เหลือ360
300
ไอ้ที่เหลือก็เติมน้ำมันแบ่งกันเติมน้ำมันเด้อ
ครับ
แบ่งกันเติมน้ำมันไปทำงานกันตรงนี้ที่บ้านคุณอุทิศอะนะ
ดีใจนะ ผมเนี่ย
ของขึ้นบ้าน
ผมเนี่ยอยากให้มี FC มาแบบนี้ทุกวันเลย
เขาจะมาหาคุณได้ไงดูสิบ้านคุณเนี่ย
อยู่ในป่าใช่ไหมพี่
ไม่เป็นไรเข้าไปถึงกุสมานผมขับรถไปรับก็ได้
อืม
ได้
แล้วคุณว่างเหรอ
ว่างถ้าไม่ว่างผมก็ต้องว่าง
วันนี้ ถามพี่เขาไหมว่าพี่เขานั่งรอกี่ชั่วโมงพวกเราทำงาน
ไม่นานหรอกได้เดินดูบ้านพอดีแหละ จะได้เข้าไปซุกซุกซุกซอก
เห็นไหมเห็นไหมพี่เตียงนอนเพื่อนไหม
เอา
รู้สึกจะเพื่อนหน่อยหนึ่งนะ
แถวแถว
เลยเหรอ
แถวขอบเตียงเนาะ
ผมเอาไปเริ่มดีกว่า
ถึงจะพูดไม่ออก
หลักฐานชัดด้วยนะ
ถ้าใครมาบ้านผมผมจะพาเดินชมบรรยากาศ อันนี้ถ้าไม่เกรงใจถ้าไม่รีบนะผมจะพาเดิน
โอ้
ไปดูข้างล่าง
ไม่ใช่สิ เราต้องไปดูนู่นด้วยกัน
นะ
ไปไหมพี่
ถ้าไปดูข้างล่างนี่จะ
ไม่ใช่อะไร
จะพูดเหมือนทั้งวงเลยเฮ้ยมันทำไมเป็นแบบนี้
ไม่จะไปหา
อ๋อยายคอ
ขอ
ไปไปไป
ขอยายคอ
ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ